เข้ามาฝากกดแชร์นะเด้อกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ลาววันนี้ชอบมากที่สุดเลย715 175อ่ะพิมพ์ว่าชอบลาว175แล้วจะฝากให้ไปหาลอตเตอรี่ชุดหนึ่งไว้ให้หน่อยเพราะว่าวันนั้นอาจารย์จุดธูป อาจารย์ ปีใหม่อาจารย์จุดธูป อาจารย์ได้เลขมาตัวหนึ่งนะครับ น่าจะถ่ายรูปไว้อยู่ก็อ่ะลาววันนี้พิมพ์ว่าลาววันนี้ชอบ175ฟันที่7ลาวชอบ175ฟันที่7เราไปซื้อไงเราก็ไปซื้อดิ17 15 75เราไปตัดเล่นแค่3หางโห174ดวงขอบคุณนะครับพี่เอนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ สุ ธนิสนีโอ้ยอ่านบอกออก สุตาสินีนะครับ99ดวงขอบคุณนะครับสวัสดีเทวดาเดินดินคิดถึงค่ะสวัสดีครับ ฉายาเทวดาเดินดินนี่ไม่ได้มาเพราะฟุกนะครับอยู่ที่ผลงานนะครับอาจารย์ มีคนถามว่าไทยฟันตัวไหน ยังไม่ขอฟันไปนะเพราะว่า เดี๋ยวยังไม่ขอฟันไปเพราะว่าเนื่องจาก ยังไม่ได้คำนวณ โอ้ฟันไปแล้ว มันออก06836ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม สูตรนี้ยังวะเนี่ย อ่ะหวยไทยงวดนี้น่าจะฟัน8มาล้านเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวอาจารย์คำนวณดูอีกรอบขอบคุณดาว25ดวงเด้อว่าลินทร <coughs> น่าจะฟัน8มานะอ่ะ สัญญานะครับว่าจะเริ่มจากงวดนี้ก่อนเลยว่างวดนี้17มกราเนี่ยมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแค่แนวทางนะ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเราจะทำได้และที่อาจารย์คำนวณไว้ตอนนั้นอาจารย์คำนวณไว้8น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมขอคำนวณอีกรอบหนึ่ง ผมจะฟันเลขวิ่งให้ ล้านเปอร์เซ็นต์สวัสดีปีใหม่อาจารย์ยังหล่อเหมือนเดิมขอบคุณนะครับสวัสดีครับก็ อ่ะฝากไปซื้อลอตเตอรี่977ไว้ด้วยนะฝากไปซื้อลอตเตอรี่977ไว้ให้อาจารย์ด้วยสักใบ97ก็ได้977หรือว่า97ก็ได้นะฝากไปซื้อด้วยอาจารย์จุดตอนปีใหม่นะครับเพื่อเฮงเพื่อโชคดีนะ977นะอันนี้หวยไทยนะหวยลาวบอกไปแล้ว นะ977นะทุกคนฝากไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยเด้อ97หรือ77ก็ได้ไปซื้ออย่างนี้ก็ได้ เนาะฝากไปด้วยเพราะว่าผมจุดธูปได้เดี๋ยวผมให้แคปผมถ่ายไว้ไหมไม่รู้นะ น่าจะไม่ได้ถ่ายนะมันอยู่ในเครื่องที่ไลฟ์สด เอาเป็นว่า977แล้วกันนะ977เนี่ยดูก่อน มันอยู่ในเครื่องที่ไลฟ์สดนะครับ แขกเยอะมากเลยวันนั้น ไม่มีคนไทยเลยมีแต่แขก บ้า <laughs> ยังจะเล่นอีกมุก ก็ขอบคุณลูกศิษย์ที่มาหานะครับคือลูกศิษย์คือค่อนข้างที่จะเยอะนะ ปีใหม่แบบเยอะมากเลยนะ FC มาเยอะเลย อ่ะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับอ่ะทีนี้หวยไทยผมฝากไปซื้อ977ไว้ด้วยนะครับขอบคุณพี่อ้อนนะดาว100ดวงลาว175รูด7นะครับฟันเลย17 15 75ซื้อแค่นี้พอปีนี้มั่นใจว่างวดแรก17มกรานี่หมดหนี้นะครับแล้วผมขอแนะนำทุกคนเลยตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่วันนี้เลยไปสวดขอขมากรรม คุณสวดตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆรับรองชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนปีนี้คุณจะหมดหนี้ผมมั่นใจได้เลยนะครับบทขอขมากรรมเนาะ ใครอยากเจออาจารย์นะครับ ขอแจ้งหน่อยว่าวันให้อาจารย์ด้วยสักใบ97ก็ได้977หรือว่า97ก็ได้นะฝากไปซื้อด้วยอาจารย์จุดตอนปีใหม่นะครับเพื่อเฮงเพื่อโชคดีนะ977นะอันนี้หวยไทยนะหวยลาวบอกไปแล้ว นะ977นะทุกคนฝากไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยเด้อ97หรือ77ก็ได้ไปซื้ออย่างนี้ก็ได้ เนาะฝากไปด้วยเพราะว่าผมจุดธูปได้เดี๋ยวผมให้แคปผมถ่ายไว้ไม่รู้นะ น่าจะไม่ได้ถ่ายนะมันอยู่ในเครื่องที่ไลฟ์สด <laughs> เอาเป็นว่า977แล้วกันนะ977เนี่ยดูก่อน มันอยู่ในเครื่องที่ไลฟ์สดนะครับ แขกเยอะมากเลยวันนั้น ไม่มีคนไทยเลยมีแต่แขก บ้า <laughs> ยังจะเล่นอีกมุก ก็ขอบคุณลูกศิษย์ที่มาหานะครับคือลูกศิษย์คือค่อนข้างที่จะเยอะนะ ปีใหม่แบบเยอะมากเลยนะ FC มาเยอะเลย อ่ะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับอ่ะทีนี้หวยไทยผมฝากไปซื้อ977ไว้ด้วยนะครับขอบคุณพี่อ้อนนะดาว100ดวงลาว175รูด7นะครับฟันเลย17 15 75ซื้อแค่นี้พอปีนี้มั่นใจว่างวดแรก17มกรานี่หมดหนี้นะครับแล้วผมขอแนะนำทุกคนเลยตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่วันนี้เลยไปสวดขอขมากรรม คุณสวดตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆรับรองชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนปีนี้คุณจะหมดหนี้ผมมั่นใจได้เลยนะครับบทขอขมากรรมเนาะ ใครอยากเจออาจารย์นะครับ ขอแจ้งหน่อยว่าวันที่